สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผม สัญญาจะเป็นคนดีต่อๆไป วันนี้ยืนอยู่ที่แวะจอนนี่ อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศตอนเลิกร้านปิดร้านตอนเย็น ร้านนี้เปิด 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะครับ เป็นบรรยากาศร้านจุดของฝาก ศูนย์อาหารกาแฟข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ ส้มตำไก่ย่างปลาเผา bar and restaurant นะครับ มีอาหารมีของฝากมากมาย เส้นทางการคมนาคมสะดวกเทศกาลแห่เทียนนี้ อย่าลืมมาเที่ยวครับ จากอุบลจะไปผาแต้มไปประเทศลาวไปช่องเม็กสิรินธรโขงเจียม บุณฑริกพิบูลมังสาหาร จะต้องผ่านที่นี่ มีโอกาสมาแวะครับที่จอดรถสะดวกสบายมากมายนะครับ บรรยากาศที่นี่ ราคาหลักสิบ มูลค่าวิวหลักล้าน พร้อมต้อนรับด้วยกำลังใจและมิตรภาพที่ดีให้กับทุกท่าน แต่วันนี้นะครับ น้องสาวผมคนหนึ่ง เดินทางมาร่วมงานใหม่อีกรอบกับผมแล้วนะครับ กลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว <laughs> หลายคนคงจะ งงกำลังคิดเดี๋ยวว่าเป็นใครเป็นใครเป็นใครเนาะเป็นใครเนาะ มารอดูครับ น้องสาวคนนี้เป็นน้องที่น่ารัก เคยช่วยงานผมไว้ วันหนึ่งเขาเดินทางไป ออกไปทำมาหากินของเขานะครับ วันนี้ด้วยพี่จอนนี่จะลุยงานต่างๆ ทางออนไลน์ ขายของฝาก ก็เลยให้น้องสาวคนนี้มาช่วย ไม่ใช่สมหมวยครับ <laughs> สมหมวยอยู่ในคุกครับตอนนี้ไอ้หมวยมันอยู่ในคุก แต่คนดีๆ คนที่ควรอยากให้โอกาสรู้จักช่วยอยากทำมาหากิน ผมให้โอกาสครับ มาแล้ว หลายคนอาจจะจำเธอได้ สาวนาราธิวาสในปีนั้น นี่คือน้องหงครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วน้องสาวสุดที่รักนะครับ เขากลับมาแล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้ว น้องสาวคนหนึ่งที่ผมพาเดินทางมาจากนาราธิวาสมาช่วยงาน แต่ด้วยบรรยากาศโควิด ก็เลยน้องก็ต้องออกไปทำงานที่อื่น แต่วันนี้นะครับ ด้วยธุรกิจผมเติบโตขึ้นกิจการต่างๆ มากมาย ก็เลยอยากให้เธอมาช่วยในส่วนของแม่ค้าออนไลน์ มีโอกาสผ่านมาแวะจอนนี่มาทักทายน้องหงนะครับ น้องหงสาวนาราธิวาสแดนสตอคนใต้น่ารักนิสัยดีสวยงาม มาช่วยงานแล้วสบายดีนะน้องนะ
สบายดีค่ะ
สบายดีสบายดี
หนูก็ติดตามพี่ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมา
<laughs> 5 ปีแล้วแป๊บเดียวแป๊บแป๊บโควิดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
แป๊บแป๊บนะฮะแป๊บเดียวแต่ความเป็นพี่เป็นน้องเรายังคงเหมือนเดิม วันนี้น้องสาวคนนี้นะครับ กลับมาช่วยงาน เดี๋ยวจะมานั่งไร้ขายของช่วยพี่ชาย จะมายืนขายของฝากต้อนรับอยู่ที่แวะจอนี่ช่วยพี่ชาย จะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ในช่องทางแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ ช่วยพี่ชาย เป็นกำลังใจให้น้องสาวผมด้วยครับนะครับ น้องหง หลายคนที่ติดตามผมมาเป็นเวลาหลายปี จะจำน้องสาวผมคนนี้ได้น้องเธอน่ารักนิสัยดี วันนี้กลับมาร่วมงานกับผมแล้ว แตกต่างอย่างอีกคน กูให้โอกาสสี่เทื่อ สุดท้ายก็เขาไปอยู่ในคุก มึงนี่ซวยอีหลี โอ้ย อีหมวยเอ้ย ตอนนี้จักได้ประกันแล้วยังหรือออกมายัง บ่แม่นออกมาสูบม้าต่อแล้วบ่จักนะครับ หลายคนบอกว่าอย่าไปให้โอกาสมัน ให้โอกาสคนที่ฮู้จักทำมาหากินดีกว่า นี่ไง ผมให้โอกาสคนที่รู้จักทำมาหากิน เขาคนนี้ก็มีชีวิตครั้งหนึ่งก็เคยมาอยู่ผมเหมือนเช่นกันกับสมหมวยศรี วันนี้ผมก็ให้โอกาสเธอน้องได้มาช่วยงานพี่ชายนะครับ น้องเขานะครับ ต่อจากนี้ไปฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องสาวผมคนนี้ด้วยนะครับ น้องหงนะครับ เป็นสาวจากแดนใต้สุดนราธิวาสนะครับ เดินทางมาอยู่อุบล มาอยู่กับไอ้จอนนี่อีกแล้วนะครับ น้องหงฝากทักทาย FC นะครับ พี่จอนนี่หน่อย ฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะพี่
5 ปีผ่านไป น้องเขายังกลับมาแล้ว มาร่วมงานแล้วครับ ก็ให้มาช่วยงานต่างๆ ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นทางขายของออนไลน์ และก็งานทางโปรดักชั่น งานค่ายเพลง งานจัดการด้านต่างๆ นะครับ ก็ผ่านมาแวะจอนนี่ ก็คงจะมาเจอน้องหงอยู่ร้านของฝาก ฝาก FC ไอ้จอนนี่เลี้ยงกาแฟน้องหงนี่เด้อ <laughs> จักแก้ว แต่อย่าให้กินหลายคือไอ้หมวยเด้ ไอ้หมวยกินมื้อละเก้าแก้วหมด <laughs> ขอทุกท่านรับชมคลิปนี้ ร่ำรวย ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองด้วยนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ